สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารแวดวงวงการฟุตบอลไทยนะฮะกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ ก็เป็นข่าวดีครับสำหรับทีมชาติไทยของเราแฟนบอลไทยของเรา รวมถึงแฟนบอลทุกคนนะครับที่เชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยนะฮะหลังจากที่ทางกองสลากพลัสครับ ได้ประกาศนะฮะซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง นะครับถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยที่ลงแข่งขันในศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยให้กับแฟนบอลชาวไทยได้ชมกันฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งก็จะถ่ายทอดสดนะครับทีมชาติไทยนะฮะตั้งแต่คู่วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในเกมที่ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะฮะก็ถ่ายทอดสดทางช่อง mcot hd นะครับแล้วก็ t sports เจ็ด นะครับรวมถึงการแข่งขันทุกคู่ทุกกลุ่มนะครับจนถึงรอบชิงชนะเลิศเลยนะฮะรวมทั้งสิ้นเนี่ยก็จำนวน สิบแปด แมตช์นะครับนั่นหมายความว่าแฟนบอลไทยของเราจะได้ชมเกมทีมชาติไทยนะฮะถ่ายทอดสดผ่านทางฟรีทีวีคือช่อง mcot hd และ t sports เจ็ด ทุกนัดเลยนะครับสำหรับเกมของทีมชาติไทยนะครับนายนันทพัฒน์นาควิสิทธิ์นะครับประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดนะครับหรือกองสลากพลัสนะฮะก็ได้เปิดเผยถึงการเข้ามาซื้อลิขสิทธิ์ครับถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง นะครับหรืออาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง โดยทางกองสลากพลัสมีความประสงค์ที่จะซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดรายการดังกล่าวแต่เพียงผู้เดียวนะครับจึงได้มีการติดต่อไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับหรือกกท.ผ่านทางดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะฮะผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อขอให้ช่วยเจรจาครับซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง นะครับหรือรายการ AFF Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งทีมชาติไทยก็เป็นแชมป์เก่ามาแล้ว หก สมัยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทำการแข่งขันอยู่นะครับเกมแรกของไทยเราก็เอาชนะบรูไนขาดลอยด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับสำหรับกองสลากพลัสนะครับนอกจากจะซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ก็ยังเป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับฟุตบอลไทยลีก สาม นะฮะหรือกองสลากพลัสลีกนะครับสำหรับทีมชาติไทยตอนนี้ก็กำลังลงแข่งขันนะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะฮะ สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งก็ได้ทำการแข่งขันไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานี่นะครับโดยในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยทีมชาติไทยก็อยู่ในกลุ่ม A นะฮะร่วมกับอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา และบรูไนนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับของทางกองสลากพลัสนะฮะส่วนข้อมูลอื่นๆเงื่อนไขการรับชมนะครับข้อมูลจากพี่บับเบิ้ลยิ่งลักษณ์ลักษณ์สุวรรณนะครับบอกต่อแฟนบอลแล้วกันนะครับคือช่องทางการรับชมเบื้องต้นเนี่ยลิขสิทธิ์ที่ดิวมาทราบมาว่าจะเป็นการ รับชมผ่านทางช่องทางฟรีทีวีคือดิจิตอลทีวีทางช่อง เก้า mcot hd สามสิบ รวมถึง t sports เจ็ด เท่านั้นนะครับ ทางกล่องอื่นๆ ช่องทางอื่นๆ กล่องอินเทอร์เน็ตอาจจะรับชมไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลความเคลื่อนไหวนะครับสำหรับเงื่อนไขการรับชมนะฮะในรายการฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง นะครับที่ได้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีทางช่อง เก้า mcot HD และ t sports เจ็ด นะครับ ก็มาอัปเดตฝากคุณผู้ฟังผู้ชมกันละกันนะครับ โดยเฉพาะแฟนบอลไทยเนี่ยก็เชื่อว่ารอคอยนะครับที่จะชมการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยกันแบบสะใจผ่านทางจอฟรีทีวีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะฮะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ